สวัสดีครับทุกคนผม SpacetrumZ นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอผมก็จะมาอธิบาย gameplay KOG กันกับ deck อย่าง TG ที่ผมนั้นได้เพิ่งเอาขึ้นไปเลยเมื่อวันที่ 2 ที่ผ่านมานั่นเองครับ เราไปดู deck list กันดีกว่าครับ อันนี้คือหน้า deck list TG ที่ผมได้ทำการเอาขึ้น KOG กันไปนี่เองครับทำการใส่เป็น Artifact Lancia กับ 2 ใบเนาะมาทำการกันเอฟเฟกต์ประเภทที่แบบว่าทำการ banish การ์ดหรือออกนอกเกมไปครับเพิ่มการ search การ์ดหรือเอฟเฟกต์ blah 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 ว่ากันไปเนาะก็ทำการแก้ deck ได้อย่าง PK ที่ขอเพิ่มมาใหม่เลย 2 เชื่อนุยครับ 3 deck ซอมบี้เป็นต้นเนาะหรือแม้กระทั่งถ้าใบนี้ครับไม่ได้ถูกสั่งใช้งานครับก็ให้ใบนี้ครับเป็นคอนนี้ให้กับ Limiter Removal ได้เองครับ ต่อไปจะเป็นน้องผิดเพื่อทำการปาน negate effect ที่ทำการ special summon มาเนาะจาก turn เราหรือ turn ใครก็ได้ก็แล้วแต่เลยเองครับ อันนี้ผมจะทำการใส่อุปกรณ์ติดตัวเพื่อทำการเพิ่ม setup board turn หนึ่งของเรานั่นเองครับ แล้วก็รวมถึงการอย่าง Offering to the Doom ครับเผื่อที่เราทำการกดไปเจอ deck ที่เป็นปัญหาสำหรับเราเนาะอย่างเช่น PK ครับที่ทำการขึ้นเป็นการอย่าง Ophion ไปนี่เองครับเพื่อไม่ให้เราทำการ special monster แล้วหรือสูงกว่านั่นเอง เราสามารถการใช้การ์ดอย่าง Ghost หรือใช้เป็น Offering ครับแต่ส่วนมากผมจะใช้เป็น Offering จะดีที่สุดนั่นเองครับเพราะว่าเราสามารถทำการเล็งการ์ดที่แหงนหน้าอยู่บนเพื่อทำการทำลาย monster นั้นทิ้งได้เลยเองครับข้อเสียของการ์ดใบนี้ครับก็คือช่วง draw phase ของเราครับเราจะไม่ได้จั่วการ์ดนะ ต่อมาครับชุด Extra Deck ผมก็ยังจะจัดเป็นคล้ายๆแบบเดิมเลยก็คือแทบไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยเองครับโดยใช้เป็นแควออนเพื่อทำการ banish การ์ดสามใบออกนอกเกมครับแล้วก็ค่อยใช้ฮาม่าทำการใช้ฮาม่าใช้โอนิมุทำการปิดเกมครับได้ไป6,000เนาะ หรือจะใช้ฮาม่าตีปิดเกมก็ได้เหมือนกันครับแล้วผมก็ทำการใส่การ์ดอย่างมิสเบอร์ครับเพื่อในกรณีที่ Offering of Doom ครับใบนี้ไม่ขึ้นมือ เราก็สามารถทำการขึ้นเป็นเพซิงโค300อย่างมิสเบอร์ครับเพื่อทำการ negate effect ที่มีปัญหาเนาะเช่นอิสวาออฟออนครับหรือแม้กระทั่งเอลชาดอวินดาเป็นต้นนั่นเองครับอันนี้คือหน้า deck list ของผมนั่นเองครับเดี๋ยวจะขึ้นสกอร์ผมทำการจด record มาเนาะว่าผมนั้นเล่นไปทั้งหมดกี่เกมและอัตราชนะอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูกันเลยเองครับ มา replay นี้ครับเราเจอตัวละครอย่างชุนนั่นเองครับผม เราเป็นฝั่งเริ่มคนที่ 2 ครับ เป็น deck อย่าง Raidraptor เองครับเป็นของใหม่เลยกับ skill มาอย่าง Rider Revolution เองครับเมื่อบอลเราครับมี Offering of the Doom ครับ TG w a w ครับ skill Serpent แล้วก็ Booster Raptor ครับ กดชนอัพมิจิกครับทำการสับการเอาการ์ดอย่าง เซเลเนียสครับมา ลงการ์ดอย่าง Tribulenius ครับ ถมมานี้เนาะ search ครับเป็นเพนเรเดียสครับสเปนมาครับ ขึ้นครับเอ็กซิเป็นอย่างฟอสติกครับเพื่อทำการ search การ์ดนะ search การ์ดเป็นซิงเกิลเลเนียครับ กด skill ครับทำการส่งการ์ดของเขาลงหลุมไปนะเพื่อทำการเอาเวลอัพเมจิกครับขึ้นมือไป เซต เซตกับดัก กด เวทและอัพเมจิกครับอย่างโซเชฟฟอนเนาะทำการจัดขึ้นหนึ่งครับ ขึ้นครับเป็นอย่างอีโวซ่าใบนี้โซดาอันนี้สเปนมาครับ ก็ตามด้วยสแตงเกอร์เลยเนี่ยครับสองใบนี่เอฟเฟกต์ลิงก่อนเนาะสองใบครับเราคือเป็น Dark Rebellion Exist Dragon ครับมอบหลังสองใบแล้วผ่านเลยครับใบซ้ายรู้ว่ามันคือการกับดักที่ทำการเอาผมมาจาก skill เนาะ สองใบเซตอยู่ครับมีหนึ่งใบที่เป็นการอย่างแฟมในแล็กอัพเมจิกฟอนเนาะนี้เราสามารถทำการเช็คการ์ดได้ในหลุมครับแต่ว่า เราไม่รู้นะว่าเขาจะทำการเซตซ้ายเซตใบกันหรือใบขวาเองครับตอนนี้ มือฟรีของเขาเนี่ยมีการ์ดอย่างอีโวซ่าโซดาเนาะเซอร์เอฟเฟกต์ไปนะครับจะบอกว่า เมื่อผู้เล่นฝั่งเขาทำการ special summon มาเนาะทำการถอดไส้ไปนะครับหนึ่งใบทำการทำลายการบันดาลทิ้งครับ มาดูกัน จั่วมาได้วาวุก็ถือว่าดีครับ กดโชว์เลย รีโมทครับทำการทิ้งการ์ดอย่าง วาวุครับ search ไซเคิลแล้วก็ search ซอมบี้มาครับ ลง หมาโดดตามครับโซดาเอฟเฟกต์ทำการทำลายการ์ดทิ้งครับทำลายหมาทิ้งไปเนาะ กด skill เสกมาครับทำการไอฝั่งก็ทำการขึ้นเป็นปลาการ์ดไปอย่างไฟทำในและอัพเมจิกครับ ผมก็ทำการ chain ส่วนครับอย่าง offering ครับ อีกฝั่งก็ทำการปาฟอร์เรนแลนส่วนมาเนาะอันนี้ครับจะทำให้ผลของเวทและเมจิกครับไม่เกิดผลนั่นเองครับ แล้วต่อไม่ได้เนาะ ขึ้นครับเป็นเฮอร์โล อันนี้เราที่เราขึ้นเฮอร์โลเพราะว่าเราจะทำการเคลียร์ช่องเฉยๆครับ ขึ้นครับเป็น Star Guardian ครับ Star ก็ทำการดึงครับ skill Serpent ซึ่ง skill Serpent ก็ทำการลงไปครับขึ้นเป็นควอนตัมครับตั้งผ่านขึ้นเป็น โอนิมารูครับทำการปิดเกมเองครับจบครับสำหรับ replay เกมแรกถือว่า จบไวมากนั่นเองตอนที่เล่นเนาะ เนี้ยไปดู replay ต่อไปกันดีกว่าครับไปฮะ อันนี้ก็เจอตัวละครอย่างจูไดครับ เป็นชิรานุยครับผม เช็คกันสักหน่อย เมื่อเราครับมีผีครับมี Offering ครับมีมิสเคล่าแล้วก็สไตรเกอร์ครับถือว่ามือนี้ดีเลย น้องผีใบนี้นะเราก็ทำการปาเอฟเฟกเพื่อทำการใบที่ทำการ special summon มานะอันนี้ที่ว่าจะทำการปาขัดบอร์ดเขาหรือปาขัดตอนที่เขาทำการยิงกันเราก็แล้วแต่เลยนั่นเองครับ แต่ผมเอาชัวร์ก็คือทำการปาใส่ตัวของอย่าง ซันซากะนั่นเองครับ ขึ้นครับเป็นสมัยซากะเนาะ ขึ้นครับตัดขึ้นเป็นลิงก์3ไปเลยเช็คหลุมกันสักนิดนึงครับหลุมครับมีการอย่างเมโซกิครับ เชดครับสเปเชียลซอสสแควร์ซิงเกิล2ใบนี้ก็ตกเขาเด็กไปดี หลัง1ใบครับ กด skill โชว์แน่นอนเป็น Striker เนาะ ดึงมาครับ มีมิสเคล่าถือว่าดีครับ เพราะว่าเราสามารถการเป็นคอร์ทิ้งให้เนาะ คิดง่ายๆครับมิสเคล่าครับ เมื่อใบนี้อยู่ในหลุมเนี่ยเปรียบเสมือน monster level 1ครับ อย่าง Booster Raptor เองครับ เสิร์ฟหมามาเลย ลง Striker ก่อน หมาโดดตามครับ ไปฝั่งก็ทำการปาบกมา อันนี้ผมเลือกที่จะทำการใช้ครับ Offering Doom ครับทำการยิง Striker ทิ้งครับเพจตัวนี้ไม่ได้ miss ครับ ที่ผมยิงเนี่ยมีเหตุผลครับก็คือ1ครับเพื่อเป็นการลดช่องของเราเนาะก็คือ ยิงไปเพื่อให้เราได้ทำการเล่นการอย่าง skill Serpent ของเรานั่นเองครับ หรือถ้าใครจะไม่ยิงก็ได้นะเผื่อที่คนไม่มั่นใจว่าจะปิดเกมไหมแต่นี่ผมมั่นใจว่าผมปิดเกมได้ก็เลย ยิงไปเลย มิสคิล่าก็ทำการดึงการมาครับขึ้นครับเป็น Star Guardian ครับ Star Guardian ก็ทำการเก็บการมาครับ โดยนี้ไปนะก็ไม่เป็นไรครับ โดนลงไปเลย วันนี้ครับก็ทำการเอาซานซาก้ามา ซานซาก้าผมก็ทำการปาน้องผีครับปาขับไปเลยปึ๊บ negate ครับ กด skill ครับ เอามินิมา ขึ้นครับเป็นมิสเบิร์ส มิสเบิร์สครับผมก็ให้ Attack ให้ลด Attack ให้กับตัวของการ์ดอย่างซานซาก้าเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่า1ครับตัวของการ์ดอย่าง skill ซาก้าใบนี้ครับ monster synchro ของละครครับจะไม่ถูกทำจากการ เอฟเฟกต์รวมถึงการ battle ด้วยก็คือ monster ไฟ monster ธาตุไฟอ่ะซึ่ง ซานซาก้าก็เป็น monster ธาตุไฟเพราะฉะนั้นครับ monster ธาตุไฟจะไม่ถูกทำมาจากการ battle เพราะฉะนั้นครับตีฟรี2,800 2ครั้ง ฮิตครับแล้วก็จบเกมไปนั่นเอง อันนี้ก็สำหรับ replay เกมที่ 2 ครับ เจอตัวละครอย่างยามิยุกิครับเป็น skill อย่าง Battle Chronicle ครับตีไปก่อนว่าเป็น Blue Eye ครับ เมื่อเรามี Limiter ครับ มีน้องผีเนาะมีมิสเคล่าแล้วก็มี skill Serpent ครับ ลง Spirit of ใบครับทำการ search Artifact Fusion มา หลัง1ใบครับฟอสซีดีครับ กด skill โชว์ปึ๊บ ลงครับ อ่ะ อันนี้ play simple simple เนาะสำหรับคนที่ยังเล่น TG ไม่ค่อยช่ำหรือเพิ่งหัดเล่นก็ลองใช้ play นี้ไปเล่นกันได้นี่ครับ อันนี้สำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นนะ ผมก็เลยไม่พยายามเอาเกมซับซ้อนมาเดี๋ยวเอาคนดูงงอีก ผมก็เลยเอา replay ประมาณให้มันแบบ simple ง่ายๆหรืออาจจะกลางๆละกัน ขึ้นเป็น Ultimate Dragon ครับ น้องผีครับต้องการปาไปเนาะซึ่งน้องผีครับมีเทคนิคก็คือถ้า monster ทำการหงายหน้าอยู่บน field ครับถูกออกนอกเกมไปครับ จะทำการ take damage ครึ่งหนึ่งไปครับ ขึ้นครับเป็นมิสเบอร์ครับ เพื่อเราทำการ Register Damage ได้ง่ายที่สุดเองครับ ลง skill Serpent ทำการดึงการมาครับ ขึ้นครับเป็น Star Guardian เก็บการ์ดครับเป็น skill Serpent ลบขึ้นครับเป็นฮาม่านะ ฮาม่าตีไปก็2,800แล้วก็ให้ผลของน้องผีท่านที่ทำการกดเอฟเฟกไปเนี่ยก็ effect damage ไปครับ ปึ๊บจบครับ อันนี้ก็คือ replay แบบ simple เอามาให้ดูกันนั่นเองครับ ตัวละครอย่างบูโน่ครับ อันนี้ก็8 win streak แล้วอันนี้ มาครับเมื่อเราเนี่ยมีวาวูครับฟอสซิลดีครับเกซอมบี้แล้วก็บูสเตอร์ครับลองมาฝั่งเริ่มคน2เนาะ อีกฝั่งครับก็ทำการโชว์บูสเตอร์ทำการ search Limiter มาครับ Limiter ทำการทิ้งครับเป็นบูสเตอร์ทำการ search skill Serpent แล้วก็ตามด้วยหมาครับวาวูนะ ทำการน้ำมันสมามาครับก็ตามด้วยการ์ดนี้ครับเพื่อขึ้นเป็น Star Guardian ครับ Star Guardian ก็ทำการเก็บการ์ดครับเป็น skill Serpent เอฟเฟกครับก็ทำการสเปรย์ skill Serpent ทำการดึงบูสเตอร์ครับรัดครับขึ้น turn 1เป็นไทเทนลันเชอร์ครับตรงนี้เนี่ย turn 1แต่ละคนของการเล่น TG แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็เล่นเป็นไทเทนลันเชอร์บวกกับ Halberd Cannon หรือเล่นเป็น Halberd Cannon บวกกับ Herald ใบนี้ครับไม่อยู่ที่การตัดสินใจ play turn 1เนาะว่าเรานั้นเจออะไรเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่า trigger skill อะไรเกิดไม่เกิดแล้วก็วัดดูว่าอันไหนดูแล้วคุ้มที่สุดเองครับโดยในการต่อแรงครั้งนี้ครับผมเลือกจะขึ้นเป็น Herald บวกกับ Halberd Cannon 2ใบนี้เนาะ สองใบนี้นั่นเองครับ ที่ดูตั้งบ่อยบ่อยสุดเนาะแต่ว่าบอร์ดที่ผมบอกไปเนี่ยไม่การันตีนะว่าทุกเกมต้องทำการตั้งได้เพราะว่า1ครับ play ของ combo Trident Launcher ครับมือคุณจะ เสียเป็นแค่3ใบนี่เองครับแต่ว่าบอร์ดที่ใช้ Halberd Cannon บวกกับ Herald ครับจะเสียสูงสุดถึง4ใบน้อยสุดคือ3ใบนั่นเองครับ แล้วก็ขึ้นครับเป็น Power Gladiator ครับกด skill เอาตัวของอย่าง Dragonfly มาครับ ขึ้นครับเป็น Blade Buster ครับ นี่ก็ทำการส่ง Blade Buster ทำการลงหลุมไปครับ เพื่อในกรณีที่ Halberd Cannon ครับแตกเนาะก็ทำการเอา Blade Buster มายืนอยู่บน field แล้วก็ให้การ์ดอย่าง Limiter Remove ทำการเก็บการ์ดอย่าง Skill Serpent ครับเหมือนกันที่แบบว่า Halberd Cannon แตกแล้วก็รวมถึงอย่าง Trident Launcher แตกด้วยเลยนั่นเองครับ ก็เลยครับ อันดับแรกครับ เราต้องรู้ก่อนนะว่า Trident Launcher เนี่ย เขาการเล็งเป้าเพราะฉะนั้นครับเราต้อง counter effect การ์ดแบบไม่เล็งเป้านั่นคือการ์ดอย่าง Cyburst Quantum นั่นเองครับ เพราะหลักในเกมนี้ก็คือเราต้องขึ้นควอนตัมครับ มิสเคล่าคิดเอาไว้ครับมิสเคล่าเปรียบเสมือน monster ฟรี1ใบครับ ลง Striker ครับ Halberd Cannon ก็ทำการกดในเกมมาครับก็เรียบร้อยครับเสร็จโจร ถ้าในเมื่อเขากดแล้วแบบนี้ก็เสร็จครับผมก็ทำการเปลี่ยนใหม่ครับผมเลือกให้กับไม่ขึ้นเป็นควอนตัมแล้วแล้วขึ้นเป็นแบบนี้แล้วกัน ขึ้นเป็นเฮอร์โลกันครับ save อันนี้ผมขึ้นเป็นเฮอร์โลมาเนี่ยครับทำการ save ไปก่อนนะว่า มือเขาเนี่ยไม่มีแถบทำการปาส่วนเราเนาะ เปลี่ยน attack ไปเป็น0ครับขึ้นครับเป็น Star Guardian ดึงสีดำมาครับน้องผีก็ทำการปาใบมาเนาะ ซึ่งตรงนี้ครับผมเลือกจะทำการกดปล่อยครับ เพราะว่าเราสามารถบวกเล่นแล้วมันขึ้นได้โอเนมารุนั่นเองครับ ตรงจุดเมื่อกี้เราสามารถทำการปาน้องปาตัวของการ์ดอย่างเฮอร์โรส่วนการ์ดได้เนาะเพื่อไม่ให้ทำการผีทำการ negate effect ของเรา แต่ว่าถ้าเราลองบวกเลขดีเนี่ยมันถึง การขึ้นโอเนมารุเลยนั่นเองครับ เอาไง มิสเบิร์ด3เฮอร์โร4เป็น7 7บวก5ก็ได้12แล้วก็มีค่าเท่ากับการที่เราทำการให้สตาร์ก็ได้ทำการลงไปแล้วค่อยให้ skill Serpent บวกกับ มิสเบิร์ดครับเป็น7ทีหลังนั่นเองก็ไม่ต่างกันเลยนั่นเองครับก็เลยทำการจบ gameplay เกมนี้ไปเลยนั่นเองครับ อันนี้คือเขาดันขัดตอนที่เราทำการเล่นเป็น Striker แล้วก็น่าเสียดายจริงๆก็คือ อันนี้คือเขารีบไปนั่นเองครับ จริงๆมาต่อครับมาต่อกัน เจอตัวละครอย่างไคบะครับ คนสองครับ กับ skill อย่าง Battle Corner ครับตีไปก่อนก็คือบูไอครับ เมื่อเรามีมาวูฟมีน้องผีครับ มี Booster แล้วก็ Striker ครับ ช่วย alternative ครับทำการลงตัวของการ์ดอย่างบูไอครับ search soul ขึ้นมือมา เอซีครับอามาลาสองใบเนาะขึ้นเป็นสกายแพซันสกายแพซันนั่นเองครับ ตรงนี้ผมจะ บอกไว้ก่อนเนาะถ้าใครคิดว่าผมนั้นเล่นพลาดก็ไม่ผิด เพราะว่านี่ผมเลือกจากไม่ปา ใช่ครับผมไม่ได้ปาน้องผีครับ เห็นป่าว่าเขาได้ใช้เอฟเฟกต์การ์ดอย่างสกายแพซันเพื่อไม่ให้ผมทำการชุบการ์ดซึ่งตรงนี้ครับ เราจะปา Ghost ก็ได้ หรือจะไม่ปาก็ได้เนาะ ถ้า save ก็คือปาไปเลย เพราะว่า Serpent ไม่ได้ชุบอะมันค่อนข้างเจ็บอยู่นั่นเองครับ ตรงนี้แนะนำว่าเอาจริงๆนะ แนะนำสำหรับผมเลยนะปาไว้จะดีกว่าครับ แต่นี่ผมจะเล่นให้ดูว่าถ้าเราดันลืมปาล่ะ เราจะเล่น play แบบไหนดีก็ที่บอกว่าเราดันลืมปาและแน่นอนว่าเขามี Successor Soul ตอนผมอธิบายไปแล้วว่าผมนั้นได้อธิบายแล้วว่าเราสามารถทำการใช้เฟกต์อย่างน้องผีเนี่ย เพื่อทำการ inflict damage เพิ่มเติมครับในการปิดเกมของเราครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำการใช้ point ตรงจุดนี้ครับ เอากรณีที่แบบว่าคุณดันไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์นี้ต้องกดไหมเองครับ อ่ะ ผมโชว์เอา limiter ขึ้นมาครับ แต่ว่าผมยังไม่กด เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่า เราจะต้องเอาอะไรขึ้นมาต่อเนาะ soul ครับ Limiter ทำการทิ้ง Limiter ครับ อันนี้ผมมั่นใจว่าผมทำการปิดเกมได้แล้ว เกียร์ซอมบี้ครับ ต่อมาก็ขึ้นเป็น Ultimate Fusion ครับ ขึ้นครับเป็น Twin Bird ครับ ทำลายการ์ดผีปลาไปครับปลาสวนไปสองใบลดขึ้นครับเป็น Mist Bird Mist Bird ลดได้หักครับกลายเป็นศูนย์เนาะ ลงครับ ขึ้นเป็น Star Guardian ครับ แล้วก็เขาก็รู้แล้วว่าชะตากรรมจะเกิดอะไรคือเขากดยอมแพ้ไปแล้วนี่ครับ ตรงจุดแรกเนาะที่เขาขึ้นเป็น Sky Piercer เนี่ยอันนี้แนะนำว่าให้ปาผีไปเลยจะดีกว่าเนาะไม่จำเป็นจะต้องกักเหมือนผมนะ อันนี้ไม่ต้องอย่าหาทำตามเพราะฉะนั้นปาไปเลยครับ ปาไปเลย ย้ำอีกครั้งว่าปามันไปเลย โอเค ไป replay ต่อไปครับ นะครับกับ replay นี้เราเจอตัวละครอย่าง ยูโตะครับ เล่น deck PK กับ skill มาอย่าง Rider Rebellion ครับบนมือเราครับ มีหมา2ใบ มีเซอร์เพนแล้วก็มีมิสเคล่าครับ Bandit เอนเชอร์โคครับทำการ search เป็นไซเลนบูทถ้ากดบูมือของครับ มีสแตนเกปเนาะ ทำการโหลดมาครับ เป็นคู่กัน กด ทอนสเกลครับทำการทิ้งไซเลนบูททำการส่งการอย่างวิงครับ search และอัพเมจิกครับ อันนี้บันนี่ทำการ search และอัพเมจิกเนาะกด skill ครับทำการส่งการ์ดไป ตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าใบซ้ายกับใบขวานะมีหนึ่งใบที่เป็น Lack Up Magic อย่าง Phantom Knight ใบนี้นั่นเองครับ ปรากฏว่าดันจบมาได้เซอร์ไพรส์ใบนี้อีกโอ้โหเซ็ง ว่าเซ็งเลย แต่ก็ไม่เป็นไร คิดซะว่ามิสคล่าก็คือ monster หนึ่งใบที่ผมได้อธิบายไปแล้วเองครับ มา spin ลงไปครับ วิ่งทำการดึงการ์ดมาครับ ขึ้นเป็นและอัพเมจิกครับ เพื่อขึ้นเป็นยูซาออฟฟิออนนั่นเองครับทำให้เราไม่สามารถการขึ้น monster หรือ5หรือสูงกว่าได้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นครับ เราต้องเปลี่ยน play ครับ หงายเกียร์ซอมบี้ครับเอาไม่ใช่หงายดราก้อนไฟเพื่อขึ้นเป็นเกียร์ซอมบี้เนาะขึ้นเป็นเฮอร์ลอครับ ลง skill เซอร์แพนครับ ดึงเกียร์ซอมบี้มาใหม่ครับ ขึ้นเป็นมิสเบอร์ครับ มีเบอร์เอฟเฟกต์การ์ดก็ทำการใบการ์ดไปดันดอฟอร์เบนดับเล็ตครับ ใบใส่ก็ไม่เป็นไรครับ เอ็มเฟสสไตรเกอร์เซิร์ชเวอร์สุลัปเตอร์ครับ ตีเคลียร์ครับ เพราะว่าตรงการ์ดอย่างมิสเบอร์ครับเป็นปัญหาสำหรับเขาเนาะ แล้วก็ยื้อเกมครับ ตอนนั้นบอกครับ มิสเบิร์ดหายไปเมื่อไหร่เนี่ยใบที่จะทำการช่วยเราได้ก็จะมีการ์ดอย่าง Offering ครับ2ใบแล้วก็ดีดตัวครับ เพราะฉะนั้นยื้อเกม ก็ยื้อไปครับเรื่อยๆ ปรากฏว่าได้ Offering เรียบร้อยครับก็ทำการยิงการ์ดทิ้งไปครับ Limiter ก็ทำการเก็บ Striker กับคาเดไปก่อนครับ Serpent ดึง กิสมิมาก่อน ปรับเลเวลครับ ขึ้นครับเป็น Wonder Magician ยิงกาครับเป็นไซโคนเนาะมิสก็ทำการลงมาครับ เป็นบูสเตอร์เนาะ สไตรเกอร์ก็ทำการเก็บการครับเป็นเก็บ อาวุธสเปรย์ครับขึ้นครับเป็นฮาม่า แล้วก็ตีปิดเกมครับแล้วก็จบกันไปสำหรับ replay เกมนี้ครับ เอาเข้ากับ replay เกมสุดท้ายครับ เจอตัวละครอย่างยามิยุกิครับ เล็กอย่างเชื่อหน่อยครับ เมื่อเราเนี่ยมีน้องผีเนาะแล้วก็มีกราฟ <laughs> บอกเลยว่าเบกระดักเยอะมากนั่นเอง อันนี้ผมจะใช้เรื่องของการ chain หลอกเนาะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า replay ที่ทำการ save มาเนี่ย replay ครับจะทำการตัดเรื่องของจังหวะในการคิด chain การ์ดไปมาเนาะคือตรงเวลาจะหายไปช่วงหน่วงเวลาแบบว่าคิดนั่นเองครับว่าจะปามีอะไร chain ส่วนอะไรไหมตัวเกมจะทำการตัดออกไปครับเรื่องของ replay เนาะ ตรงนี้ครับตรงนี้เนี่ยเราก็ทำการให้แบบว่ามี chain หลอกเนาะเพราะว่าเราสามารถการใช้ผีทำการ chain หลอกได้นั่นเองครับ มาดูกันว่าผลลัพธ์ที่ทำการ chain หลอกจะเกิดอะไรขึ้น อีกฝั่งครับเขาก็เหมือนว่าเอ้ยพยายามต้องเติมการ์ด หรือหาการ์ดมาใส่ต่อ ตรงนี้ก็ยังดูปกติยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมก็ยังไม่ปาครับก็ทำการกดอันนี้ไปก่อนเนาะ เก็บครับเพราะว่าผมรู้ว่าผมยังไงผมก็ไม่ไปอยู่แล้วครับเพราะว่าเราจะทำการเก็บปลาใส่ซันซาก้าอยู่แล้วนั่นเอง มิสคาร่าครับ ทิ้งไปเลยมิสคาร่าเสิร์ฟครับกับไซเกอร์ ลงสไตรเกอร์ครับ เสกมานี่มาปึ๊บพี่งาครับ จะทำการทำรายการไม่ให้ครับปรากฏว่าหลังครับมันเป็นซัมสลาก็ถือว่าเพจนี้เขาสวยกว่าเรานั่นเองครับ ยิง2ใบแน่นอนว่าสไตรเกอร์ได้ทำการ search การ์ดเนาะ ดึงการ์ดมาครับก็ตามด้วยแบบนี้ครับขึ้นครับเป็น Wonder Magician ครับ Wonder ยิงการ์ดทิ้งไปครับ มิสเคลก็ทำการสเปรย์มาครับขึ้นครับเป็นควอนตัมเนาะหมอบหลัง2ใบครับทำการตียกไปแล้วก็ ตีเช็คอีกรอบหนึ่งครับว่าเขามีถับไหมนั่นเองสไตรเกอร์ search ครับเป็นสกิลเซอร์แพน เพราะอย่าลืมว่าเชียร์นุยเนี่ยเขาต้องลำในการเล่นและแน่นอนว่าจังหวะที่ผมได้ทำการสับ chain หลอกนั้นไปทำให้เกิด แบบนี้ขึ้น แต่นี่ยังไม่เกิดผล ไอ้นี่ผมก็ทำการดักเอาไว้ก่อนเนาะ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยเขาคิดหนักว่าเขา ทำลายดีไหมนั่นเองผมทำการยกไปก่อนครับ ผมก็โอเค ตอนนี้เนี่ยเหมือนเขาดูเร่งรีบ เพราะว่าตอนที่เล่นอ่ะเหมือนเขาแบบว่าปุ๊บปุ๊บรีบเหมือนรีบกดอ่ะว่าเอ้ย มันถึงเวลาแล้วต้องรีบผมก็เลยโอเค เวลานี้เนี่ยแปลว่าเวลาเขาใกล้จะหมดลงแล้ว เซิร์ฟแพนนะครับ ดึง โดนอีกาโฉบแต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเวลาเขาหมดก่อนนั่นเองครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า จังหวะแรกครับ ถ้าลองย้อนไปดูเนาะ ผมใช้ผีครับ ผมเอาทำการสับเชื้อหลอดตรงที่เขาทำการสเปรย์กราฟมาครับ ตรง เพจไหนวะ เพจที่สแควร์ทำการสเปรย์ของ chain เนาะตรงนี้ครับ ผมเริ่มทำการหน่วง chain ไว้ครับแป๊บหนึ่งเพื่อให้เขาบอกว่าหยุดคิดแป๊บนึงว่ามือของผมเนี่ยดันถือเอฟเฟกต์เวลเลอร์จริงไหม หรือเป็นอีกาไหมนั่นเองครับทำให้เขาต้องดันเลือก play ครับ เลือก play การเล่นทันที ว่าจะเล่นอะไรกันดีนั่นเองครับ แล้วทำการเขาเปลี่ยน play ครับเป็นขึ้น Special Source ก่อนครับ เพื่อทำการเอาใบนี้มายืนก่อนเนาะแล้วค่อยไล่ลำดับมาครับตาม pattern นี้ตามที่เห็นใน replay เลยนั่นเองทำให้เขาก็ค่อยไล่ลำดับครับแล้วมาจบโดยที่ play link 3เหมือนเดิมเองครับ แต่ว่า เมื่อของเขาครับเขาก็ได้มี hand trap ทำให้เขาต้องมีเวลาคิดครับว่า เขาจะปาขัดเราณช่วงตอนไหนดีนั่นเองครับ แล้วคือเขาคิดว่าผมนั้นมี hand trap อะไรรวมถึงแม้กระทั่งเขามี hand trap เองเขาต้องทำการปาจังหวะไหนดีที่สุดเองครับ ซึ่งเขาก็คิดไปคิดมาครับเขาก็ทำการปาณจังหวะที่ผมทำการดึงตัวของอย่าง Booster Raptor นั่นเองครับ ก็จบครับ Time Limit Win นั่นเองประมาณนี้ครับสำหรับ replay เกมสุดท้ายครับ ประมาณนี้ โอเค เรามาดูกันเดี๋ยวว่าการ์ดแต่ละใบหาได้จากไหนเนาะมาเริ่มกันที่ใบแรกครับ อย่าง Artifact Lancer ครับ อยู่ในบล็อกอย่าง Future Horizon ครับ Skill Surpass อยู่ในบล็อกอย่าง Artinomic ครับ Miscula อยู่ในบล็อกอย่าง Truth Universe น้องผีครับอยู่ในบล็อกอย่าง Striker Ascension ครับ TG Striker ครับอยู่ใน Level Up Reward ครับ TG Gear Zombie ครับอยู่ใน Duel Reward ครับหมาวาโวครับอยู่ใน Antinomic ครับ Booster Raptor ครับอยู่ใน Duel Reward นะ Limiter Removal ครับอยู่ในบล็อกอย่าง Striker Expansion ครับ Fossil ครับอยู่ใน Level Up Reward ของเหล็ก Raptor นั่นเองครับ Offering มันนี้เนาะอยู่ในบล็อกอย่าง Stardust ครับใบนี้แนะนำว่าให้ใช้บล็อกชิปไปแรกจะโอเคกว่านะ อุปกรณ์ติดตัวครับอยู่ในบล็อกอย่าง Soulfire Lightning ครับ S ครับเรียงจากซ้ายไปขวาครับ Halberd Cannon ครับอยู่ในบล็อกอย่าง Antinomic ครับ Crystal Quellon ครับอยู่ในบล็อกอย่าง Cybernetic Rebellion ครับ Hama ครับอยู่ในบล็อกอย่าง v s o r c e r y ครับ h e r l o ครับอยู่ใน Bundle Pack นะ ไซเบอร์ควอนตัมครับอยู่ในบล็อกอย่าง Tekken of Galaxy ครับ โอนิมันรู้ครับอยู่ในบล็อกอย่าง Aerial Assault ครับ Miss Bird ครับอยู่ในบล็อกอย่าง Tornado of Phantom ครับ และบัสตาครับ TG Tiny Launcher ครับอยู่ในบล็อกอย่าง Striker Expansion เองครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe เพื่อตามคลิปใหม่ๆรวมถึงไอซิมขั้นต่อไปครับ ถ้าคลิปนี้ครับผมอธิบายตรงไหนไม่เข้าใจหรืองงเนี่ยผมก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะโอเคเจอกันใหม่ครั้งต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ